สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ผมจะมีรถมาใหม่นะครับ มีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอพี่น้องเด้อนะครับ เป็นเจ้าโตโยต้ารีโวหนาหมูป่านะครับหนาหมูป่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีรถปี หกสี่เด้อพี่น้องนะครับ หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด รถแล่นในสี่ปีนะครับ เลขไมล์อยู่ หกหมื่น กว่ากิโลนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรีโว Smart Cab ตัว Z Edition เด้อพี่น้อง เป็นตัว Z Edition เป็นสีเทานะครับ พี่น้องมาชมรอบๆคันได้เลยครับ สีเทานะครับ สภาพสีสันโดยรวมให้ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม็กยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ สีสันสวยงามนะครับ คันนี้ภายในนะครับทางร้านได้ทำการ เฮ็ดเบาะให้ใหม่เด้อพี่น้อง ปกติแล้วจะเป็นเบาะอ่าจะเป็นเบาะผ้านะครับได้มาเฮ็ดเป็นเบาะหนังให้เป็นหนังดำด้ายแดงนะครับ เทิงคูหนาเลยนะครับ สวยพี่น้องนะครับ เม็ดอาร์คยูครบเบิดนะครับ ไม่ชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ ผมการันตีให้เลย ภายในสะอาดสะอ้านเด้อพี่น้องนะครับ ไม่เหม็นไม่อับไม่ชื้นนะครับ บ่เหม็นบ่อับบ่ชื้นนะครับ เบิ่งสีสันรอบๆคันนะครับ สีสันรอบๆคัน สวยงามเลยพี่น้องเอาไป บ่ต้องเอาไปซ่อมบ่ต้องเอาไปยั้งนะครับ เอาไปใส่เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับ สีสันสวยงามนะครับ เป็นตัว Z Edition คือโป่งหน้าโป่งหลังแหละพี่น้องคำว่า Z Edition นะครับ เดี๋ยวฝาท้ายนะครับ ส่วนส่วนกันชนท้าย นี่ครับพี่น้องเดิมนะครับนี่ ช่องท้ายเดิมๆเนี่ยครับพี่น้อง เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบเบิดนะครับ รถบ่เป็นสนิมบ่บ่เป็นสนิมนะครับรถอ่ะ สะอาดนะครับพวกนี้ ทั้งสองฝั่งนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม ด้านข้างก็เดิมนะครับ คันนี้ถ้าพี่น้องเอาเด้อนะครับ ผมสีแถมนะครับ ผมสีแถมกันชนท้ายให้นำนะครับคันนี้บ่มีกันชนท้ายเดี๋ยวผมแถมกันชนท้าย แถมกันสาดให้พร้อมนะครับ พี่น้องยางก็ใหม่ๆเลยนะครับนี่ครับซูมไปเบิ่งยางน้ำแน่นะครับ ยางใหม่ๆเลยครับนี่ นี่ครับยางใหม่กิ๊กเลยนะครับ พี่น้องเอาไปบ่ต้องใส่บ่ต้องเงินบ่ต้องซ่อมนะครับบ่ได้ซ่อมอีกแล้วนะครับ เลขไมล์ เลขไมล์หกหมื่นหกหมื่นสี่พันกิโลพี่น้อง เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เบิ่งตะเข็บฝั่งขวาคนขับนะครับนะครับว่ารถมันพลิกมันขวามบ่นะครับนี่ มาเบิ่งเม็ดอาร์คนะครับ สวยนะครับ เดิมๆประตูซ้ายขวานะครับบ่เคยถอดบ่เคยแกะ นะครับ พี่น้องไปเบิ่งด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ ได้รถปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งฝากระโปรงนะครับ คันนี้บ่เคยแกะเคยถอดเคี่ยสีนะครับนี่ครับฝากระโปรงหน้าไม่ถอดนะครับ ฝากระโปรงหน้าบ่ถอดนะครับ แอล อาร์ ทั้งหน้าอยู่ครบเบิดนะครับเพจกระเดิมเพจก็ สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆนะครับนี่ แอล อาร์ อยู่ครบเบิดนะครับนี่ ทุกอย่างที่เป็นของ Toyota นะครับ เบิ่งให้ชัดเจนเลยพี่น้องนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส แล้วนะครับ เอ บี เอส นะครับ ห้องเครื่องใสๆพี่น้องนะแห้งๆเลยนะครับพี่น้องเบิ่งซ่าๆได้นะครับนี่ นี่ครับพวกถ้ารถเยี่ยมเยี่ยมมามันไปล่างจังไดก็บ่เป็นแบบนี้พี่น้องนะครับ รถแล่น หกหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ เอาไปใส่งานอย่างเดียวเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยพี่น้องนะครับ กับราคาผมผมสิให้ไปนะครับ ปกติแล้วคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมสิตั้งขายอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มื้อนี้ผมให้อยู่ในคลิปเด้อพี่น้องผมลดให้ หนึ่งหมื่น นะครับเป็น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ตัว Z Edition โป่งหน้าโป่งหลังแล้วพี่น้อง ในมือเดียวป้ายแดงพร้อมเลขไม่หน่อยๆนะครับพี่น้องว่าคุ้มบ่ กับรถปีใหม่ไม่หน่อยราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน พี่น้องพิจารณาเอาค่างวดสิอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เด้อพี่น้องนะครับ เจ็ดพัน นะครับ อ่าร่วมประกันชีวิตเนี่ยก็สิประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆนะครับ ลูกค้าเครดิตดีมีประวัติผ่อนดีนะครับเท่านั้นนะครับที่จะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวได้นะครับแต่ถ้าพี่น้องอยากให้งวดถูกกว่านั้นพี่น้องดาวมาดีกว่านะครับซื้อรถช่วงนี้แนะนำให้ดาวนะครับ ฟรีดาวงวดก็สูงนะครับคันอยากได้ถูกกับดาวหลายๆพี่น้องงวดก็จะถูกเองนะครับอ่าผมฝากไว้นำนะครับกับ อ่าสำหรับคลิปรถรีโวสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นแคปนะครับ หรือพี่น้องสายด่วนมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หก แปด ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หก แปด นะครับเพจรถ วีโมเดิร์นคาร์รถบ้านรถซิ่งอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับถ้าสนใจทักผมมาหรือติดต่อสายตรงมาหาผมได้เด้อพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับที่เสียสละเวลารับชมคลิปผมจนจบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ